สวัสดียูโรป้า และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง พวกเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ อยู่ Group of Death ร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมงรองแชมป์เก่าแอร์เบไลป์ซิกทีมฟอร์มแรงจากบุนเดสลีกาแล้วก็อิสตันบูลบาซักเซเฮีย แต่ถึงกระนั้นนะครับ หลังจากจบเกมที่ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นจ่าฝูง เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น พวกเขาต้องการเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น หนึ่ง คะแนนก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้ แน่นอนครับ เมื่อไม่ดีพอนะฮะ ก็ต้องตกไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแทน บางคนเนี่ยบ่นด่านักเตะนะครับ วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอเหลือเกินกับทีมของตัวเอง รวมถึงกระแสโอเล่เอา ออกไปโอเล่ เอากุนซือคนใหม่มาคุมทีมแทน ก็เริ่มรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าคอนเทนต์ในคลิปนี้ผมจะขอข้ามเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวล เพราะแท้จริงแล้วฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนเวทีฟุตบอลยุโรป ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแม้กระทั่งศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบ สิบ ปีหลังสุด มันไม่ได้สวยงามตั้งแต่แรกแล้วครับ และคลิปนี้นะครับผม ArmMear จะขอมาเล่านะฮะถึงฝันร้าย ของแฟนบอลรวมถึงพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าความจริงแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะฮะสามารถให้กำลังใจทีมได้นะครับ หรือว่าท่านเป็นแฟนบอลทีมอื่น เข้ามารับชมคลิปนี้ชื่นชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะฮะ subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่องวัยรุ่น ArmMear ด้วย เราจะมาจำแนกแจกแจงนะครับว่าแต่ละปีนะฮะตั้งแต่ที่เราเนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันแปด ในยุคป่าเฟอร์กี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหลังจากนั้นเป็นต้นมามันเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากปี สองพันเก้า กันก่อนครับ อย่างที่พูดไปนะฮะ แมนยูเนี่ยมาในฐานะแชมป์เก่า เรียกได้ว่าขุมกำลังตอนนั้นนะครับ แต่ละตำแหน่งเนี่ย จะบอกว่าแมนยูเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกก็ไม่ผิด เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์ เนมันยาวิดิต ลิโอ เฟอร์ดินานด์ พอลสโค คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด ที่เพิ่งได้บอลลงดอมา เวนรูนี่รวมถึงดิมิทาเบอร์บาตอฟ แต่ทว่าในรอบชิงนะครับ แมนยูไนเต็ดก็พบกับบาร์เซโลนาที่เพิ่งเจอกันไปในรอบรองชนะเลิศปีที่ผ่านมา ซึ่งณเวลานั้นบาร์เซโลนากลายสภาพเป็นทีมต่างดาวไปแล้ว โดยการนำทัพของเลโอเนลเมสซี่ สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้ครับ และนี่เป็นปีสุดท้ายของ ซี อาร์ เซเว่น ด้วย ก็แพ้ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ จากประตูของซามูเอลเอโต้แล้วก็เลโอเนลเมสซี่นั่นเอง ฤดูกาลต่อมานะครับในปี สองพันสิบ นะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอดป้ายครับในศึก ยู ซี แอล ไว้ที่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ปีนั้นผมต้องบอกเลยนะครับว่าเวลูนี่ถือว่าขึ้นมาทดแทนการจากไปของโรนัลโดได้อย่างดี แต่ก็ไม่สามารถพาแมนยูไนเต็ดเข้าถึงฝั่งฝันครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยกฎ away goal จุดเปลี่ยนคือลูนี่นะครับที่เป็นตัวแบกในปีนั้นนั่นแหละ ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมแรก แถมในเกมที่ สอง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ราฟาเอลดาซิวา กลับมาถูกใบแดงอีก สุดท้ายก็ตกรอบไปครับด้วยกฎ away goal อย่างที่บอกไป ปีต่อไปครับปี สองพันสิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเข้าชิงอีกครั้งหนึ่ง บาร์เซโลนามึงเจอกูแน่ต่างดาวก็ต่างดาวสิวะ เป็นซีซั่นที่เราสามารถประกาศศักดานะครับเข้าชิงได้ครั้งหนึ่งเป็นนัดที่จะล้างตากับบาร์เซโลนาซึ่งเป็นทีมที่ผมบอกเลยว่านี่คือทีมสโมสรที่ดีที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเห็นมา ว่างๆก็จะทำคอนเทนต์นะครับผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับบาร์เซโลนาแล้วก็ประสบการณ์ในการได้ดูทีมต่างดาวนะแต่เอาไว้ทำคอนเทนต์ในอนาคตเดี๋ยวมีมาแน่นอนฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนั้นนะครับผมเวลูนี่จะสามารถทำประตูได้แต่สุดท้ายก็สู้ได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นจบเกมแพ้บาร์เซโลนาไปสามประตูต่อหนึ่งถ้าใครจำกันได้ดีนะครับป่าเฟอร์กี้ก็กำหมัดเลยทีเดียวเชียวโอ้โหอะไรพวกมึงจะเก่งขนาดนั้นวะ ซึ่งนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นนัดชิงที่แพ้แบบหมดทางสู้ที่สุด เท่าที่ผมเคยดูแมนยูไนเต็ดเข้าชิงในรายการบอลถ้วยต่างๆมาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแหมตอนนั้นนี่เฮ้ยทีมกูมันอันดับหนึ่งของอังกฤษนะเว้ย แม่งเอ้ยศาสตร์มึงสู้ได้เพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นมึงบ้าหรือเปล่าจริงๆต้องบอกเลยนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ผิดนะแต่บาร์เซโลนาต่างหากที่เก่งเกินไปในฐานะรองแชมป์เก่าปีต่อไปครับผมปี สองพันสิบสอง นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดงามหน้าเหลือเกินครับ ตกรอบแบ่งกลุ่มซะแบบนั้น อยู่กลุ่มเดียวกับบาเซิลนะครับเบนฟิก้าแล้วก็ โอเตลุนกาลาติโอ้โหชื่ออ่านยากเหลือเกินจากโรมาเนียนั่นเอง ใครจะไปเชื่อครับรองแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่สามารถที่จะเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้ นัดสุดท้ายนะครับผมแมนยูเนี่ยบุกไปแพ้บาเซิลที่สวิตเซอร์แลนด์ครับสองประตูต่อหนึ่งเป็นผลเป็นเหตุให้แมนยูต้องตกไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายชื่อเก่าของยูโรปาลีกคือยูฟ่าคัพนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนชื่อในภายหลังเอ้ยไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ว่ายูโรปาลีกในยุคป่าเฟอร์กี้เนี่ยสุดท้ายแมนยูก็ตกรอบสิบหกทีมนะครับ ด้วยน้ำมือของแอตเลติกบิลเบาในรอบแบ่งกลุ่มปีนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแมนยูไนเต็ดไม่เจอเรียกว่า Group of Death หรือกลุ่มหนักอะไรเลย อยู่กลุ่มเดียวกับผมไล่ชื่ออีกรอบหนึ่งเบนฟิก้าอ่าโอเคอาจที่จะหนักได้เพราะว่าเบนฟิก้าก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าระดับแมนยูไนเต็ด ก็ต้องเป็นตัวเต็งในการเข้ารอบถูกต้องปะ อย่างน่าเกลียดสุดๆคือเข้าเป็นอันดับที่สองแต่นี่แมนยูเล่นจบอันดับที่สามครับแล้วก็มี เอฟ ซี บาเซิลโอเตลุนกาลาติอะไรสักอย่างนั่นแหละปีต่อมาครับในปี สองพันสิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการเสริมทัพครั้งยิ่งใหญ่ครับ หลังจากที่พลาดแชมป์ลีกไปในวินาทีสุดท้ายเช่นเดียวกันแหมปี สองพันสิบสอง นี่ถือว่าพีคพอสมควรสำหรับแมนยูเลยนะ แมนยูเนี่ยซื้อโรบินฟานเพอร์ซี่มาครับซึ่งเป็นที่มาในการที่ทีมเราเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ และเป็นปีสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วย แน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าป่าเฟอร์กี้จะวางมือหลังจากจบซีซั่น ทุกคนก็คาดหวังนะครับถึงผลงานในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถแก้ตัวได้ ก็ไม่ถึงฝั่งฝันอยู่ดี ตกรอบด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริด แล้วก็คนคุ้นเคยครับ ตำนานที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลของสโมสร ยิงประตูทำให้ทีมตกรอบ เขาคนนั้นคือ ซี อาร์ เซเว่น ครับคริสเตียโนโรนัลโด โดกลับบ้านเอง จัดการเขี่ยแมนยูตกรอบไปถึงแม้ว่าปีศาจแดงจะสามารถบุกไปเสมอได้ถึงซานเตียโกเบอร์นาบิวหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากประตูของแดนนี่เวลบิอุสหรือว่าแดนนี่เวลเบก ยิงราชันชุดขาวเลยนะ โอ้โห ผมดูสดอยู่ตอนนั้น ไง เจอไปดิ แต่สุดท้ายก็โดนโรนัลโดหม่งตีเสมอนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด จุดเปลี่ยนในเกมนั้น คือการที่นานี่โดนใบแดง ทำให้ทีมราชันชุดขาวได้เปรียบนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นสุดท้ายก็สามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด ทั้งที่ตอนแรกก็อย่างที่บอกไปเกมแรกก็ได้ away goal มาแล้วเชียว ปีต่อไปครับปี สองพันสิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลัดเปลี่ยน เปลี่ยนกุนซือจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นเดวิดมอยแต่ต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อนะครับ ในการคุมทีมของเดวิดมอย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเข้าได้ถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายเลย ถึงแม้ว่ารอบ สิบหก ทีมเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องใช้แฮตทริกของโรบินฟานเพอร์ซี่ในการเอาชนะโอลิมเปียกอสสามประตูต่อศูนย์ที่โอลด์แทฟฟอร์ด กว่าจะเข้ารอบมาได้ ในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกของเป๊ปกวาร์ดิโอลาการเจอบาเยิร์นเนี่ยแมนยูเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนัก เสมอที่โอลด์แทฟฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่แมนยูเต็ดอุตส่าห์ยิงขึ้นนำไปก่อนครับจากปาทิสเอฟล่า บาเยิร์นมิวนิกตั้งสติได้แป๊บเดียว มารัวยิงแซงรวดเดียวจบ ตกรอบอีกแล้วแมนยู ส่วนเดวิดมอย the genius ก็โดนไล่ออกไปเพราะทำทีมจบได้เพียงแค่อันดับที่ เจ็ด ไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปได้เลยแม้กระทั่งยูโรป้าลีกแชมเปี้ยนลีกไม่ต้องพูดถึง ฤดูกาล สองพันสิบห้า นะครับ ภายใต้การคุมทีมของจานหลุย หลุยฟานเกา แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้ไปแข่งในฟุตบอลยุโรปข้ามมาที่ฤดูกาล สองพันสิบหก เลยนะครับ ภายใต้การคุมทีมของจานหลุยคนเดิมนะฮะ แมนยูไนเต็ดตกรอบแบ่งกลุ่ม ตกรอบแบ่งกลุ่มในศึก ยู ซี แอล ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกแล้วนะฮะ อุตส่าห์จับไปอยู่ในกลุ่มที่เรียกได้ว่าดูที่จะไม่ยากเย็นนัก พี เอส วี ไอโอเฟน ซี เอส เค เอ มอสโก แล้วก็โวบวก แมนยูไนเต็ดกลับเล่นได้อย่างน่าผิดหวังครับ รวมถึงตัวผู้เล่นความหวังอย่างเวนรูนี่ ฟอร์มก็เริ่มโรยลา ฟอร์มก็เริ่มตก และการตกไปเล่นในศึกยูโรปาลีกนั่นเองนะครับผมทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าเป็นแดงเดือดในฟุตบอลยุโรปที่หาดูได้ยากเหลือเกิน ซึ่งผลลัพธ์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ โดนหงแดงเนี่ยถีบตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไป ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับ ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือคนใหม่ที่เข้ามาแทนจานหลุย ถึงแม้ว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ก็ตาม โชเซ่ มูรินโญ่เข้ามารื้อระบบของทีมใหม่หมดเลยครับ จัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะ เด่นๆเลยคือสลาตัน อิบราฮิโมวิช แล้วก็พอล ป็อกบา ซึ่งนี่เป็นกุญแจสำคัญนะครับผม ทำให้ทีมเนี่ยสามารถทะลุเข้ารอบมาได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผลงานในลีกอันดับอาจที่จะจบได้ไม่สวยงามนัก แต่ทว่าโชเซ่ มูรินโญ่ก็เสกโทฟี่แชมป์ได้ครับ นอกจากโลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ แชมป์ลีกครับ หรือว่า อี เอฟ แอล ครับ หรือว่าคาราบาวครับ ชื่อมันเยอะเหลือเกิน แมนยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์โทฟี่ได้ครับ ในฟุตบอลยุโรป นั่นคือยูฟ่ายูโรปาลีก ซึ่งนั่นเป็นซีซั่นสุดท้ายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี trophy ติดไม้ติดมือ ส่วนใกล้เคียงที่สุดคือการจบอันดับที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปีต่อมาที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โห แต่ว่าแต้มนี่ห่างกระจุยกระจายเลย และในปีนั้นนั่นเองแมนยูไนเต็ดมาในฐานะของแชมป์ยูโรปาลีก <laughs> หลังจากที่ตกรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ในยุคจานหลุยไป ปีนี้แหละแมนยูอ่ะมาแน่นอน สุดท้ายก็ตกรอบ สิบหก ทีม แพ้เซบีย่า สิบหก ทีมอีกแล้วอ่ะ ปีต่อมาครับปี สองพันสิบเก้า เข้าสู่ลูปปลดโค้ชอีกครั้งหนึ่ง โชเซ่ มูรินโญ่ไม่สามารถที่จะประคับประคองนะครับผมความสัมพันธ์กับบอร์ดบริหารและก็ลูกทีมได้ ห้องแต่งตัวเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆ สุดท้ายก็โดนปลดไปเพราะว่าฟอร์มการเล่นผลงานในลีกเนี่ยไม่ดีเอาเสียเลย และคนที่เข้ามาคุมทีมไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ เขาคือโอเลกุน่าโซชา ฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยในเกมที่แมนยูสามารถตบบาเยิร์นมิวนิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และนั่นเป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่สองของสโมสรณเวลานั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ สาม สมัยแล้วนะ หลังจากที่ได้ในปี สองพันแปด ซึ่งณเวลานี้แมนยูไนเต็ดก็ยังคงตามหาสมัยที่สี่ในประวัติศาสตร์ของสโมสรต่อไป โอ้โห แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานในการคุมทีมของนาโอเล่บนเวที ยู ซี แอล ครับ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เขาสามารถพลิกนรกครับ เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งประตูต่อสามที่ปาร์คเดอแปงนะครับ บุกไปเหยียบจมูกปารีสคาบ้านเลย พลิกเอาชนะได้แบบช็อกวงการฟุตบอลณเวลานั้น สุดท้ายก็ไปเจอกับบาร์เซโลนาที่ผมบอกแล้วว่าเป็นกระดูกชิ้นโตจริงๆครับ เป็นของแสลงของแมนยู ไม่ต่างจากบาเยิร์นมิวนิก ก็โดนอ่าบาร์เซโลนาเนี่ยเขี่ยตกรอบไปนะครับ จากผลงานของลีโอเนลเมสซี่นะฮะ ที่ต้องบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดเล่นผิดพลาดกันในเกมรับหลายครั้งหลายหน เป็นที่มาของการเสียประตู ปีต่อไปครับปี สองพันยี่สิบ แมนยูก็ต้องมาเล่นยูโรปาลีก สามารถเข้าได้ถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็แพ้เซบีย่าอีกครั้งหนึ่ง จากการจบอันดับที่สามครับ ปีที่ผ่านมาทำให้แมนยูปีนี้นะครับ ฤดูกาลปัจจุบันล่าสุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แมนยูไนเต็ดกลับมาจอดนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าแมนยูอ่ะค่อนข้างที่จะซวยนะ อยู่ Group of Death ร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมงอ่ะไอเบียไลป์ซิก อิสตันบูลบาซักเซเฮียแต่การที่คุณจะเป็นแชมป์ให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเจอใคร คุณก็ต้องสามารถเอาชนะให้ได้ถูกต้องไหมครับ จะมาวงมาหวังลุ้นดวงให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เบาๆหน่อย ไม่ยากหน่อย มันก็เป็นไปได้ยากครับ และไม่ใช่ว่าที่ผ่านมานะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่เคยที่จะอยู่ในกลุ่มที่เบา กลุ่มที่เบาก็เคยอยู่แหละครับ แต่สุดท้ายก็ตกรอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นในยุคของป่าเฟอร์กี้ เคยตกมาแล้วรวมถึงในยุคของหลุยส์ฟานเกาด้วย ผมถึงได้บอกไงครับว่าการที่คุณจะเป็นแชมป์เนี่ยคุณจะเจอใคร คุณต้องเอาชนะให้ได้หมด มันอ้างไม่ได้ครับ เป็นจ่าฝูงตั้งแต่เกมที่สี่ ต้องการเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น แต่สุดท้าย ลูกทีมของโอเลกุน่าโซชาก็ไม่สามารถที่จะมอบให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ บทสรุปของคลิปนี้ทำไมผมถึงใช้คำว่าฝันร้ายตั้งเป็นชื่อคลิป มันไม่เกินเลยเลยครับ เพราะคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าในยุคป่าเฟอร์กี้ เราจะสามารถเข้าชิงได้หลังจากที่เป็นแชมป์เก่านะฮะปี สองพันแปด อ่ะเข้าชิงได้ปี สองพันเก้า แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด อุตส่าห์เป็นทีมที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของอังกฤษ ดีที่สุดของโลกณเวลานั้น แม่งกลับมาเจอ ทีมต่างดาวอย่างบาร์เซโลนามาขัดขวางความสำเร็จ แม่งฝันร้ายชิบหายครับ โดยเฉพาะในปี สองพันสิบเอ็ด ที่แม่งยังหลอนอยู่ในหัวผมเนี่ย ภาพที่แบบเวลูนี่ชิชาริโต้หาบอลไม่เจอเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะสามารถได้ trophy นะครับ ในรายการรองลงมาอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกในยุคของโชเซ่มูรินโญ่แต่ถ้าเกิดคุณลองไล่เลียงผลงานทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในคลิปนี้นะครับ ตั้งแต่หมดยุคของป่าเฟอร์กี้ ตกลงแล้วเนี่ยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นทีมระดับไหนกันแน่ครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นคือเรื่องของความสม่ำเสมอครับ ปีนี้ไม่หวังนะครับว่าโอเลกุน่าโซชาจะสามารถพาทีมเข้าชิงยูโรปาลีกได้ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสอันดีก็ตาม แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าแต่ละทีมที่เล่นยูโรปาลีก แข็งๆเหมือนกันครับ และต่อให้ไม่แข็งแมนยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะแพ้ได้ทุกทีมณเวลานี้ มีสเปอร์ด้วยนะครับของโชเซ่มูรินโญ่ ไม่รู้ว่านามูจะเอาถ้วยนี้หรือเปล่า คิดเห็นประการใดกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเวทีฟุตบอลยุโรป หลังจากที่เราสามารถเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในปี สองพันแปด ตั้งแต่ยุคป๋าเฟอร์กี้นะครับ อาจารย์หลุยนะ เอ้ย ก่อนหน้านั้นเดวิดมอย โชเซ่มูรินโญ่มาจนถึงโอเลกุน่าโซชา สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บๆ